ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่สนใจในการศึกษาธรรมะ ผู้สนใจใคร่ในการฟังธรรมะผู้สนใจในการเรียนรู้ธรรมะ ธรรมะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกคนมนุษย์ทุกคนนะผู้ที่ไม่สนใจธรรมะก็ จะเป็นเหตุให้น่าเสียดายนะกลายเป็นโมฆะบุรุษไป คนยุคนี้เนี่ยมักไม่สนใจธรรมะนะมัวแต่ สนใจก็มัวแต่สนใจโพสต์นะธรรมะนะโถพาวโถโง่ อวดฉลาดอวดโง่กันไปตามจริตของตน ตามภาษาคนยุคนี้ที่อวดดีเห็นคนอื่นโง่กว่าตนนะต้องฉันสิเก่งกว่าฉันเรียนรู้มามากกว่านะฉัน เข้า มาในศาสนานานกว่าอะไรอย่างนี้แต่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้เราลำเลียนอะไรนะ เขาหลงตนเองได้ไปพอเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นคนที่คิดว่า ตนเหนือกว่า พอหลงตนเองว่าตัวต้องฉันสิเก่งกว่าใครเลยกว่าใคร มัวแต่ดื้อรั้นหลงไหลมัวเมาในลาภยศสรรเสริญ การสร้างภาพเพื่อตนเองประสบผลสำเร็จในหน้าที่ที่ตนเองทำความหลงไหลในอำนาจเกียรติยศสรรเสริญ ทำให้มัวเมารุ่มหลงวางตัวไว้ตัวอย่างหนัก จนแทบจะเป็นพระเจ้าเสียเองนะหลง คิดว่าตัวเองมีอำนาจทำอะไรก็ไม่ผิดความมัวเมานั้น ทำให้ภิกษุบางรูปนั้นถึงก็ขาดความเป็นพระไปก็มีนะเพราะความไม่รู้นะเพราะความมืดนะมืดมัวเมาโมหะนะ มันปิดบังตานะแต่กรรมนั้นยังไม่ส่งผล และกรรมนั้นก็ยังมีผล บางทีคนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ ก็เขาก็เฝ้าคิดแต่ตัวเองเป็นฝ่ายเดียวว่า ฉันยังเป็นพระอยู่ยังเป็นพระอยู่อย่างนี้ ยังคิดยังไม่ได้ถ่ายถอนความคิดเช่นนั้น เพราะโมลงไปเพลิดเพลินทางวัตถุกามคือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะเพลินไปวันๆจนกว่าจะคิดได้หรือแก่ตัวไปก็หมดแรงไปแล้วนะบาปกุศลทำมาจนหนักเต็มตัวแล้วนะ แก้ตัวไม่ได้อีกแล้วนะกว่าจะรู้ตัวอ้าวหลงทางแล้ว มัวแต่จะสอนคนอื่นที่ผมต่ำตัวเอง ภูมิธรรมตัวเองต่ำกว่านะแต่ก็มีความดื้อนะมามีมานะทิฏฐิกล้าหลงในตนเอง คนที่ฟังอยู่ก็มองเห็นนะมองออกและไม่ขัดอะไรหรอกปล่อยให้หลงตนเองต่อไปเพราะเขาพิจารณาแล้วว่าเตือนก็คงจะเครื่องแน่ๆนะ ก็เลยจะ ห่อหมกไปวันนะ ปล่อยให้รู้ตัวเองจะดีกว่านะแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยรู้นะส่วนมาก ก็จะหลงไปเรื่อยๆนะเพราะเป็นคนที่โมหะจริตนะคนราคะจริตโมหะจริตนะ คนที่มีมานะทิฏฐิกล้าเนี่ยก็เราบอกไกลตัวไป จะไปปฏิบัติธรรมก็ไม่ไหวนะแต่ทำได้ก็ใส่บาตรทำบุญบริจาค เงินรักษาศีลทั้งชีวิตทำแต่บาปนะ โดยไม่รู้ว่าทำบาป โดยไม่รู้ว่าเป็นบาป เพราะปฏิบัติเป็นอาจินกรรมทำจนเคยชิน ดังนั้นเราชาวพุทธควรศึกษาธรรมะเกี่ยวกับพระไว้บ้างนะจะได้ไม่ถูกพระอรหันต์หลอก พุทธเจ้าเนี่ยเวลาภิกษุล่วงละเมิดพระวินัยท่านจะประณามว่าดูกรโมฆะบุรุษนะโมฆะบุรุษหรือแปลว่าบุรุษที่ว่างเปล่าหมายถึงแปลว่า ว่างเปล่าจากคุณธรรมหรืออุปนิสัยที่จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอริยเจ้า ถ้าชาตินั้นไม่มีอุปนิสัยที่จะได้บรรลุ ก็ถือว่าเป็นโมฆะบุรุษบุรุษว่างเปล่าจากการที่จะบรรลุมรรคผล แม้จะมีอุปนิสัยในการบรรลุมรรคผลในชาตินั้น แต่มรรคผลไม่มีในขณะนั้นก็ถือว่าเป็นโมฆะบุรุษเช่นกัน คือบุรุษที่ว่างเปล่าจากการบรรลุธรรมคุณธรรมมรรคผลดังนี้ พระอุปเสนวังคันตบุตรนะพระพุทธองค์ทรงตรัสเรียกว่าโมฆะบุรุษนะเพราะแปลว่าบุรุษว่างเปล่าจากคุณธรรม มรรคผล และพระพุทธไม่เหมาะสมนะแม้ชาตินั้นจะมีอุปนิสัยในการบรรลุมรรคผล แต่ขณะนั้นเป็นโมฆะบุรุษแต่ต่อมาท่านก็เพียรพยายามให้ได้บรรลุมรรคผลในชาตินั้นก็คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นทันพระพุทธเจ้านะแต่พระพุทธเจ้าตายพอดี นิพพานพอดี มีข้อความในพระสุตตันตปิฎกนะมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสนะเล่ม1ภาค2หน้าที่70นะ บทว่าโมฆะปุริโสนะโมฆะปุริโส แปลว่า บุรุษเปล่านะจึงอยู่พุทธเจ้าทั้งหลาย เรียกบุรุษผู้มีอุปนิสัยนะผู้ไม่มีอุปนิสัยแห่งมรรคผล ในอัตภาพนั้นว่าโมฆะบุรุษ ครั้นเมื่ออุปนิสัยแม้มีอยู่แต่มรรคผล ไม่มีหรือในขณะนั้นก็เรียกว่าโมฆะบุรุษเหมือนกัน แต่สุนัขตะได้ตัดขาดอุปนิสัยแห่งมรรคและผลทั้งหลายแล้วในอัตภาพนี้เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกสุนัขตะว่าโมฆะบุรุษ ตอนประกาศศาสนาพุทธใหม่เนี่ยภิกษุก็ยังน้อยก็ยังไม่ทำผิดกันมากนักนะแล้วก็มีพระอริยบุคคลเกิดขึ้นมากมายพระอรหันต์ยุคแรกๆเนี่ยจะมีมาก แต่พอศาสนาพุทธแพร่กระจายไปกระจายไปผู้คนศรัทธามากขึ้นเรื่อยๆ ก็มีผู้มาขอบวชมากขึ้นมากขึ้น เมื่อมีคนมาขอบรรพชามากขึ้นมากขึ้นทีนี้ ก็มีปัญหาเกิดขึ้นตามธรรมดาของคนหมู่มาก ที่สาเหตุแห่งการบวชแตกต่างกันบางคนก็บวชมาไม่ได้หวังมรรคหวังผล บวชมาเพื่อยังชีพ เมื่อศาสนาพุทธกำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้น การบวชนั้นเพื่อยังชีพมีมาแต่สมัยพุทธกาลแล้ว ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมีมากขึ้นทุกทีทุกที เป็นสาเหตุแห่งความเสื่อมลงของพุทธศาสนาให้ต่ำตมลงไปทุกที วันนี้จะนำเสนอเรื่องสมณะแกบนะหมายถึง แปลว่าพระชั่วต้องขับออกในประเทศออก อย่าให้มาทำลายพระดีๆทั้งหลายนะสมณะแกบหมายถึงพระชั่วนะต้องขับออกในประเทศออก อย่าให้มาทำลายพระดีๆทั้งหลายนะแต่สมัยนี้พระดีๆทั้งหลายกลายเป็นของแปลกนะเพราะมันจะมีแต่พระชั่วเต็มไปหมดนะ ก็ความจะเป็นยังไงก็ขอเชิญท่านตั้งใจสดับให้ดี ภิกษุทั้งหลายนะ พวกเธอทั้งหลายนะจงขับบุคคลนี้ออกไปเสีย ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงขับบุคคลนี้ออกไปเสีย จงนำบุคคลนั้น ไปพ้นลูกนอกคอก ช่างทำให้ลำบากใจกระไร ภิกษุทั้งหลายนะพวกนักบวชบางคนมีการเดิน การถอยกลับการแลดู เดี๋ยวดูการคู่แขน คู่ขาการเหยียดมือเหยียดเท้า การทรงสังฆาฏิถือบาตรครองจีวรเหมือนพวกภิกษุที่ดีรูปอื่นๆนะทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลายยังไม่เป็นอาบัติของเธอยังไม่เห็นอาบัติของเธอนะเมื่อใดภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้า เมื่อนั้นเขาทั้งหลาย ก็รู้จักเธอได้ว่านี่เป็นสมณะอันตรายเป็นสมณะแก่เป็นสมณะขยะมูลฝอยดังนี้ ครั้นคนทั้งหลายรู้จักเธอว่าเป็นเช่นนั้นแล้วนะเขาก็เนรเทศเธอออกไปจากนอกหมู่นะข้อนั้นเพราะ อะไร เพราะคนทั้งหลายนะมีความประสงค์ว่าอย่าให้คนชั่วทำลายภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนะเปรียบเหมือนต้นข้าวผีนะเปรียบเหมือนต้นข้าวผี ซึ่งออกรวงมีแต่แกบไม่มีเนื้อในที่บริโภคได้ เกิดขึ้นในนาข้าวเต็มไปหมดในฤดูทำนา รากของมันลำต้นของมัน ใบของมัน ก็ดูเหมือนต้นข้าวนะทั้งหลายชั่วเวลาที่รวงยังไม่ออกเมื่อใด เมื่อออกรวงเมื่อนั้นจึงทราบได้ว่านี้เป็นต้นข้าวผีซึ่งมีแต่แกบไม่มีเนื้อในที่จะบริโภคได้เลยดังนี้ ครั้นคนทั้งหลายทราบเช่นนั้นแล้วนะทราบเช่นนี้แล้วเขาก็ช่วยกัน ถึงถอนนะถอนทิ้ง พร้อมกับทั้ง ถอนรากทิ้งไปพ้นนาข้าว ข้อนั้นเพราะอะไรเพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่าอย่าให้ต้นข้าวผีทำลายต้นข้าวที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยดังนี้ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดิน การถอยกลับการแลดู การเหลียวดู การคู้แขนคู้ขา การเหยียดมือเหยียดเท้า การส่งสังฆติถือบาตรครองจีวร เหมือนพวกภิกษุที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลายยังไม่เห็นอาบัติของเธอเมื่อใด ภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้าเมื่อนั้น เขาทั้งหลายก็รู้จักเธอได้ว่า นี้เป็นสมณะอันตราย เป็นสมณะแกบ เป็นสมณะขยะมูลฝอยดังนี้ ครั้นคนทั้งหลายรู้จักเธอว่าเป็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็เนรเทศเธอออกไปนอกหมู่ ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้คนชั่วทำลายภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนกองข้าวเปลือกนะกองใหญ่ที่คนทั้งหลาย กำลังโรยกันอยู่ กลางลมในข้าวเปลือกเหล่านั้น ข้าวที่เป็นเมล็ดแท้แข็งแกร่ง ก็ตกไปรวมกันอยู่ในกองหนึ่ง ส่วนข้าวลีบที่เป็นแกบลมก็พัดปลิวพาไป รวมเข้าเป็นอีกกองหนึ่ง เจ้าของจึงเอาไม้กวาดกวาดข้าว ที่ลีบนั้นไปทิ้งเสีย ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะเจ้าของมีความประสงค์ว่า อย่าให้ข้าวลีบที่เป็นแกบมาปนกับข้าวที่ดีอื่นๆทั้งหลายดังนี้เลย ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดิน การถอยกลับการแลดู การเหลียวดู การคู้แขนเข้าคู้แขนออก การเหยียดมือเหยียดเท้านะการส่งสังฆติถือบาตรครองจีวรเหมือนพวกภิกษุดีๆรูปอื่นๆทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลายยังไม่เห็นอาบัติของเธอเมื่อใด ภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้าเมื่อนั้น เขาทั้งหลายก็รู้จักเธอได้ว่า นี้เป็นสมณะอันตราย เป็นสมณะแกบ เป็นสมณะขยะมูลฝอยดังนี้ ครั้นคนทั้งหลายรู้จักเธอว่า เป็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็เนรเทศเธอออกไปนอกหมู่ ข้อนั้นเพราะอะไร เพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้คนชั่วทำลายภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย อันหนึ่งเปรียบเหมือนบุรุษที่ต้องการ ถังไม้สำหรับใส่น้ำ ถือขวานที่คมเข้าไปในป่า เขาเคาะต้นไม้ต่างๆด้วยขวาน บรรดาต้นไม้ต่างๆเหล่านั้น ต้นไหนเป็นไม้เนื้อแข็งมีแก่นตัน ถูกเคาะด้วยขวานย่อมส่งเสียงหนักๆนะย่อมส่งเสียงหนักๆ ส่วนต้นไม้ที่ผุใน น้ำซึมเข้าไปแช่อยู่ได้นะจนเกิดเปื่อยผุขึ้น ในตัวเองนะถูกเคาะด้วยขวานเข้า ก็ส่งเสียงดังก้องนะบุรุษผู้นั้น จึงตัดต้นไม้เนื้อผุชนิดนะผุในนะชนิดนั้นที่โคน แล้วตัดปลายออก ขวานในทำให้เกลี้ยงเกลา อย่างดีครั้นแล้ว ก็ใช้เป็นถังสำหรับใส่น้ำได้สำเร็จ ภิกษุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้น นักบวชบางคนในกรณีนี้มีการเดิน การถอยกลับการแลดูการเหลียว ดูการคู้แขนการคู้ขา การเหยียดมือการเหยียดเท้า การทรงสังฆติถือบาตรของจีวรเหมือนพวกภิกษุที่ดีรูปอื่นๆทั้งหลาย ชั่วเวลาที่ภิกษุทั้งหลายยังไม่เห็นอาบัติของเธอ เมื่อใดภิกษุทั้งหลายเห็นอาบัติของเธอเข้าเมื่อนั้นเขาทั้งหลายก็รู้จักได้ว่าเธอนี้เป็นสมณะอันตราย เป็นสมณะแกบ เป็นสมณะขยะมูลฝอยดังนี้คัน คนทั้งหลายรู้จักเธอว่าเป็นเช่นนั้นแล้ว เขาก็เนรเทศเธอออกไปนอกหมู่ ข้อนั้นเพราะอะไรเพราะคนทั้งหลายมีความประสงค์ว่า อย่าให้คนชั่วทำลายพวกภิกษุที่ดีอื่นๆทั้งหลายเลยดังนี้ เพราะว่าการอยู่ร่วมกัน จึงรู้จักกันได้ว่า คนนี้มีความปรารถนาลามก มักโกรธมักลบหลู่คุณของท่านหัวดื้อตีตนเสมอท่านมีความริษยามีความตระหนี่และโอ้อวดในท่ามกลางชน เขาเป็นคนมีวาจาหวานมีวาจาหวาน ปานสมณะที่ดีพูดนะแต่ในที่ลับคน ย่อมทำในสิ่งที่คนชั่วจึงมีความเห็นต่ำทรามไม่เอื้อเฟื้อระเบียบพูดจาปิ้นป้อนโปปดเขาทำ กันทุกอย่าง ทุกคนพึงร่วมมือกันกำจัดเขาออกไปเสีย ทุกคนพึงช่วยกันถอนกันทิ้งถอนบุคคลที่เป็นดุจต้นข้าวผีนั้นทิ้ง พึงช่วยกันกับคนลวงคนลวงคนกลวงเป็นโพงไปให้พ้น พึงกันช่วย กันคัดเอาคนที่ไม่ใช่สมณะแต่ยังอวดอ้างตนว่าเป็นสมณะออกทิ้งเสีย ดุจชาวนาโรยข้าวเปลือกหนากลางลมเพื่อคัดเอาข้าวรีบออกทิ้งเสียฉะนั้น อันหนึ่งคนเราเนี่ย เมื่อมีการอยู่ร่วมกัน กับคนที่สะอาดหรือคนที่ไม่สะอาดก็ตาม ก็ต้องมีสติกำกับอยู่ด้วยเสมอแต่นั้น พึงสามัคคีต่อกัน มีปัญญาทำที่สุดแห่งทุกแห่งตนเถิดนะมีปัญญาทำที่สุด ทุกแห่งตนเถิดนะ การบรรยายธรรมะ ธรรมะเรื่องสมณะผีสมณะแกบนะ แล้วก็ สมณะขยะเนี่ยก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ก็ขอเจริญพรขอยุติการแสดงธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอสวัสดี